สวัสดีครับพบกับท่าสายลุยเนาะครับเนาะสวัสดีแมวบองปูนด้วยนะครับ สวัสดีโนแมะแซมไซด้วยนะครับเนาะวันนี้ครับ พบกับท่าสายลุยเอาเจ้านุ่มหน่อยออกมาฝึกเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็ใส่ค้อนนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ทำทาเบิ่งก่อนนะครับเอาเสาเกาะเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ครับเนาะท่านอาจารย์ท่านใดที่ คอมเมนต์มาผมก็ตอบสาในหน่อยนึงเนาะครับเนาะ ผมบ่เคยเฮ็ด YouTube บ่เคยเล่นเนาะครับเนาะก็ตอบสาหน่อยนึงครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ก็มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่านี่ครับให้ต่อเสาผมก็ยังบ่ทันต่อครับ ยังบ่ทันมีเวลาเฮ็ดเสาใหม่เนาะครับเนาะก็ต้อง ขอขอบคุณคำแนะนำใหม่ๆนะครับเนาะจากอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ต่อเสาเป็นสองท่อนเอาไผ่ไม้ไผ่เฮ็ดเป็นสองท่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้คำแนะนำ ครับ ก็นี่ก็ขออนุญาตเอานกขึ้นก่อนเนาะครับเนาะ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องท่าสายลุยนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ว่าเดี๋ยวเผื่อมีคลิปใหม่ๆเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยว ขึ้นก่อนพี่น้อง หาอุปกรณ์กันครับ พเนียดก็เฮ็ดเจ้าของครับเฮ็ดพอได้ใส่เนาะครับเนาะ บ่ได้เอาสวยงามปานใด พอได้ต่อนกได้ ต้น ตั้งกล้องก่อนพี่น้องวันหนึ่ง มีหมองตั้งนะครับเนาะ ก็บ่มีขากล้องนะครับโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าชัดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ท่านอาจารย์ท่านใดเบิ่งแล้วว่าชัดบ่มันเบลอเบลอบ่คือผมว่าบ่เนาะครับเนาะมันเป็นกับโทรศัพท์หรือว่าเป็นจั่งใดครับ ผมถ่ายจั่งซี้มันก็ชัดอยู่เดะครับเนาะ ชัดอยู่แต่ว่า เวลาลงไปปุ๊บมันเบลอครับเนาะบ่รู้ว่ามันเป็นกับหยังนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ครับเนาะคันแล้วครับยังบ่ทันออก เกาะแล้วก็คันเลยครับเนาะ ครับ เกาะแล้วคันเลยนะครับเนาะ ฝากลุ้นไปนำกันนะครับเนาะ ครับ ชัดบ่พี่น้องเนาะมันบ่ชัด กล้องมันบ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะ ครับลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะไปไปหาหม่องจอบกันพี่น้อง ครับ เมื่อวานก็บ่ได้ มื้อนี้หมานแน่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย ขอบักคูอ่างนี่นะไปเลี้ยงเฮ็ดนกต่อต่อไปเนาะครับเนาะ บักลั่วนี่ก็ได้ครับ เมื่อวานมาไปเอาบักลั่วมาบ่เข้าครับ วันเสาร์ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ กำลังใส่ปุ๋ยวันเสาร์ ผมก็เฮ็ดบ่วง บ่วงวัดอยู่พุ่นแหละบ่วง สามสี่บ่วงเฮ็ดไว้สามบ่วงครับ ให้นกมันลงไปกินแบบ เหยียบไม้มันก็วัดเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิไปเบิ่งตอนแลงๆก่อน สิเข้าไปเบิ่งอยู่ พู้นอยู่ในป่านะครับเนาะ นั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง พอบังบัง ไกลเติบเนาะครับเนาะ ก็ลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิได้บ่ครับมื้อนี้ หนุ่มน้อยก็ขันเอิ้นขันเอิ้นอยู่นี่แหละครับ แต่นกป่ายังบ่ทันมาใกล้เนาะครับเนาะ ลุ้นไปนำกันครับ ชมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ตีดวนอยู่พุ้น ถ้าเบิ่งมันสิมาบ่ ตีดวนอยู่ไกลครับ ก็ลุ้นไปนำกันครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาใส่ปลาเนาะครับเนาะ ใส่เบ็ดปลาเนาะครับ ปลาหลายอยู่ครับนี่ ปลาแถวอยู่นาครับ บ่อนปุบะปุบะอยู่ พอใส่ได้ให้หมากับข้าวหมาเนาะครับเนาะ เอาไปทอดให้หมาน้อยกินครับ ปิ้ง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิใส่ ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่หมานคือเก่าเนาะครับเนาะ ขันอยู่ครับ แต่ว่านก นกป่ามันเรียนจบเบิดแล้วครับเนาะ ก็ยังขันเสยนะครับ นกป่าบ่มาใกล้แล้วครับเนาะ มื้ออื่นผมก็สิว่าสิเอาไปทางไกลเบิ่ง ทางไกลๆจากบ้านแหน่หน่อยหนึ่งครับ อันนี้มันอยู่เลาะๆบ้านมัน เซียนเขามาต่อหลายแถวนี้นะครับเนาะ มันก็เลยฮู้เพนียดฮู้นกนะครับเนาะ ครับ มันก็ขันอยู่ครับ หนุ่มน้อยขันอยู่ แต่ว่านกป่าบ่มาใกล้เลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาไปทางไกล เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ชมบรรยากาศทุ่งนาเนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆยามแลงเนาะครับเนาะ คือสิมาบ่บ่มาไกลเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม